สวัสดีครับ ช่องเกษตรเก้าเก้าเก้าครับ ก้าวสู่ความพอเพียง ก้าวสู่ความสำเร็จ ก้าวสู่ความมั่นคง มื้อนี้เราก็ได้มานำเสนอวิธีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยวัวนะครับ โรคปากเท้าเปื่อยนะครับ เป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่สามารถติดต่อเป็นโรคติดต่อกับวัวกับสัตว์เราได้นะครับ อาการก็จะมีเบื้องต้นก็วัวเราซึมเศร้ามีไข้สูงครับ แล้วก็วัวเราบ่กินหญ้าเฮ็ดให้จ่อย ล้ม หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ เราก็มีวิธีป้องกันดังนี้ครับผม วิธีป้องกันของเรานะครับ คือการฉีดวัคซีนป้องกัน ส่วนวัคซีนเราสามารถไปขอกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนั้นๆที่ท่านอยู่ได้นะครับผม แจกฟรีเพียงนำบัตรประชาชนไปรับเอานะครับ มื้อนี้นะครับ ช่องเกษตรเก้าเก้าเก้าก็ได้ไปเปิดวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเพ็ญนะครับ เนี่ยครับลักษณะของวัคซีนของเรา เราเอากระติกใส่น้ำแข็งไปขอรับเอานะครับ หนึ่งตัวเราจะฉีดสองซีซีนะครับผม หนึ่งขวดเราก็จะได้ประมาณสิบตัวนะครับผม อย่าลืมเอากระติกน้ำแข็งไปใส่นะครับ หลังจากที่เราใส่กระติกน้ำแข็งไว้แล้ว เราก็มาเก็บใส่ในตู้เย็นไว้นะครับผม อยู่บ้าน ก็ขอยาถ่ายพยาธิมานำครับผม ก็จะมียาถ่ายพยาธินะครับ หนึ่งขวดนะครับ วัวอายุสามเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ ให้กินครึ่งขวดนะครับ เป็นยาชนิดกรอกนะครับ ชนิดให้กินใส่น้ำให้กินนะครับ ส่วนวัวหนึ่งปีขึ้นไปกินหนึ่งขวดนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีประกอบด้วยนะครับ ที่เพิ่นแจกมานะครับ ก็จะมีสลิงครับ สลิงฉีดยานะครับ แล้วก็เข็มฉีดยานะครับ สลิงสองอัน เข็มฉีดยาห้าอันนะครับ แล้วก็ยาถ่ายห้าขวดนะครับ วัวผมมีอยู่แปดตัวนะครับ แล้วก็จะมีครับผม วัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยนะครับผม เราไปชมวิธีการฉีดได้เลยนะครับ เราทำการมัดวัวนะครับ ล็อกวัว อย่าให้วัวดีดเราได้นะครับ หรือว่าถีบเรานะครับ <laughs> ครับ มัดให้มั่นคงครับ มัดหน้า มัดข้างนะครับ ดึงเข้าซองนะครับ เนี่ยครับ วิธีมัดของเราที่โดยที่เราบ่มีซองนะครับ บ่ได้มีคอกมีซองนะครับ เราก็ฉีดนะครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับ มัดล็อกให้อยู่ครับ บ่ต้องย้านงัวเจ็บงัวตายนะครับ เราเฮ็ดแค่แป๊บเดียวครับผม เราฉีดบ่ถึงสามวิครับ มัดล็อกโดยวิธีนี้ครับ อยู่ครับ เรียบร้อยครับกับการมัดนะครับ เข้าวิธีการฉีดกันเลยครับผม ดูดยามาสองซีซีนะครับ ดึงหนังครับ ดึงหนังออกมาครับ เราจะฉีดบริเวณใต้ผิวหนังนะครับ ดึงหนังออกมาอย่าทิ้งนะครับ ป๊าบลงไปครับ ฉีดแป๊บเดียวครับ
ลงไปครับ ฉีดแป๊บเดียวครับ
เรียบร้อยครับผม เบิ่งไล่ต่อไปครับ เนี่ยครับไล่ต่อไป เราฉีดทุกตัวนะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้เกิดมีไวรัสเข้ามานะครับ ป๊าบนะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ อีกรอบนะครับ เราดูดยามาสองซีซีนะครับผม ดึงหนังขึ้นมานะครับ เราจะฉีดบริเวณใต้ผิวหนังนะครับ จะบ่ให้ถึงกล้ามเนื้อนะครับ ดึงหนังออกมานะครับ ดึงหนังออกมานะครับ แล้วก็แทงลงนะครับ จุดบริเวณที่มันบ่มีกระดูกนะครับ หรือเนื้อนะครับ หรือเนื้อจุดสำคัญ ดึงหนังออกมา ป๊าบครับ ฉีดแป๊บเดียวครับ สองซีซี จึ๊บ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ง่ายๆ ดึงออกมานะครับ บริเวณดึงออกมาแล้วก็เสียบเลย หากท่านรับชมวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ ให้รีบไปขอวัคซีนจากปศุสัตว์อำเภอใกล้ๆบ้านท่านนะครับ มาฉีดวัวป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คนที่ท่านรัก ที่ที่เลี้ยงวัวได้รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรเก้าเก้าด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ